นั่นนั่น
คอยดูนะอ่าเส้นนี้เส้นนี้เห็นไหมยัดเข้าไปเห็นไหม
เขายัง อ่ากำลังเข้า
อ่าค่อยๆเอาเข้าเห็นไหม
เอาเข้าไปแล้ว
ขายแล้วเอาเงินไปไหน
ไปเล่นสล็อตติดสล็อต
ติดสล็อต
วันหนึ่งเล่นเยอะไหมหมดเสียสล็อตไปเยอะไหมวัน
เยอะอยู่ค่ะ
จำได้ไหมว่ายอดเงินที่เราหมุนเวียนที่ได้จากร้านแล้วไปเล่นเนี่ย ประมาณเท่าไหร่
น่าจะหลายแสนอยู่
อืมจะดูจากยอดนั่นน่ะน่าจะเป็นล้าน
ผู้ไอ้เจ้าของร้านเขาก็อยู่เอาเอาต่อหน้าเจ้าของร้านเลยเหรอ
ให้ให้ชี้ได้ไหมอธิบายได้ไหม
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะพี่เดี๋ยวเพิ่งนะ เดี๋ยวผมผมเห็นเมื่อกี้มันเอาเข้าไปแล้วใช่ไหม ใส่ฮู้ด
ก็เสื้อตัวนี้แหละที่เอามาเนี่ย
ครับอ๋อ เสื้อแขนยาว
สามสิบห้าสองเจ็ด สองห้าสองเจ็ดเนี่ยคอยดูนะอ่าเส้นนี้เส้นนี้เห็นไหมยัดเข้าไปเห็นไหม
นั่นนั่น เขายัง อ่ากำลังเข้า
อ่าค่อยๆเอาเข้าเห็นไหม
เอาเข้าไปแล้วอืม
อ่า
จับนะ นะหมายจับนะ
เรารู้ตัวอยู่ว่าเราทำอะไร
เออ เราทำอะไรเรารู้อยู่กับใจนะ
เออเออ
หมายจับจากศาลลักทรัพย์นายจ้าง นะ
ได้ยินไหม
เอาง่ายๆเลย
เอาไปกี่เส้นแล้ว
เออเอาทองเหลือกี่เส้นเอามาคืน ทองเหลือกี่เส้นเอามาคืน
ขโมยไปแล้ว ขายแล้วเอาเงินไปไหน
ไปเล่นสล็อต
ไปเล่นสล็อตก่อนที่จะเอาไปเล่นสล็อตเนี่ย เงินสดที่ได้มาจากการขายทองเนี่ย เราเอาไปเข้าบัญชีไหน
ไทยพาณิชย์ค่ะ
เอาไปเข้าไทยพาณิชย์นะ จำได้ไหมว่ายอดเงินที่เราหมุนเวียนที่ได้จากร้านแล้วไปเล่นเนี่ย ประมาณเท่าไหร่
น่าจะหลายแสนอยู่
อืมจะดูจากยอดนั่นน่ะน่าจะเป็นล้านอ่ะ
ร้านเนี่ยสล็อตอย่างเดียวเลย
มัน มันมันไม่ได้เป็นแสนอ่ะน่าจะเป็นล้าน
อ๋อครับแบบนี้เลยเหรอ
ใช่
จะบังกล้องอยู่ไง
แล้วก็ดึงใช่ไหม
ตอนช่วงจังหวะเรากำลังจะไปเก็บทองถูกไหม
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาใหม่เดี๋ยวปกติอันนี้คือแบบเอาทองมาให้ลูกค้าเลือกใช่ไหม
ใช่
เราใส่เสื้ออย่างนี้ทำงานตลอดเลยใช่ไหม
ใช่
นะพี่อาสมมติเนี่ยลูกค้า
อ่าอ่าสมมติลูกค้าเลือกเสร็จแล้ว
อ่า
แล้วอันนี้คือเราเหลือเราไม่ใช้ใช่ไหมหรือแบบจะเก็บ
คือใช่ค่ะจะเก็บก็
มันเป็นแผงแล้วก็ยัดเข้าไปในในชายเสื้อ
แล้วแล้วเสร็จแล้วเราเอาไปที่ไหนต่อ
ไม่
แล้วก็รูดเก็บไว้อย่างเงี้ยทั้งวันเลยไหม
ไม่ค่ะแล้วก็ไปใส่กระเป๋า
อืม
อ๋อเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปใส่กระเป๋า
ทีละบาทสองบาทอย่างนี้เหรอแล้วแต่จังหวะโอกาส
สูงสุดเคยเอาเส้นหนักกี่บาท
สามบาท
สามบาท
คือขโมยไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ประมาณกี่บาท
ก็หลายบาทอยู่อะค่ะ
ก็คือเราทำทำทุกวันเหรอ
ไม่ทุกวันค่ะ
ก็คือแล้วแต่จังหวะ
ใช่ค่ะ
เราเอาไปทั้งหมดเท่าไหร่
จำไม่ได้ค่ะแต่ว่าเยอะอยู่
ก็เยอะอยู่
สี่สิบบาทถึงไหม
สี่สิบห้าสิบประมาณนี้
เราเราทำไปเนี่ยเรา ทำไปเพราะอะไร
ติดสล็อตค่ะ
ติดสล็อต เราเล่นทุกวันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วที่เอาไปเราเอาไปขายต่อหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ
เอาไปขายต่อก็คือขายตามร้านต่างๆถูกไหม
ใช่
ที่ที่ไหนมั่งที่เราเอาไปขายเนี่ย
มีรัศมีสาขาสอง
และที่ไหนอีก
ไม่มีแล้วค่ะ
ก็คือทยอยขาย
ขายที่เดียวเลย
ใช่ทยอยค่ะ
ใช่ไปร้านอื่นบ้างเปล่า
บางร้านอื่นไม่ได้ไป
เราเราทยอยขายนี่ประมาณกี่บาท
ก็ที่สองบาทสามบาท
จนหมดเลยใช่ไหมสี่สิบบาทนะ
ใช่ค่ะ
เราเราขโมยทุกวันใช่ไหมหรือหรือว่าเขาขโมยมาเก็บไว้แล้วค่อยขายทีเดียวหรือว่าขโมยได้วันนี้แล้วก็ขายเลย
ไม่ทุกวัน ใช่ค่ะขโมยได้วันนี้แล้วก็ขายเลย
อ๋อ
แล้วเราไม่ไม่รู้สึกอะไรอะเราเป็นลูกจ้างเขาเนี่ย
อยากขอโทษอะไรเจ้าของร้านทองไหม
ใช่ค่ะ
ขั้นแรกก็คือเหมือน สังเกตว่าเอ๊ะทำไมมือเติบเหมือนใช้เงินอะไร
อ๋อ
เราเราเห็นเขา ใช้เงิน
ผิดปกติ
เยอะ
เยอะ
เราไปเห็นได้ยังไงครับ
แต่เรื่องสล็อตเนี่ยยังไม่ไม่รู้มารู้ทีหลังแต่เหมือนเฮ้ยเราดูว่าเฮ้ยทำไมใช้เงิน ซื้อของให้ลูกหรือว่า ชีวิตประจำวันมีของมาส่งแบบมันมัน
พี่ลูกลูกน้องในร้านเนี่ยมีประมาณสักกี่คน
บ่อยมาก ห้าหกคน
เราก็จับพิรุธทุกคนถูกไหม
ใช่แล้วก็ตอนแรกก็ส่ง
ค่อยๆดูว่าทีละคนทีละคน
ค่อยๆดู
แล้วแล้วพี่ไปจับได้ตอนไหน
การ
พอเริ่มสงสัยก็เริ่มมาค่อยๆดูแล้วก็เลยติดต่อไปทางร้านสองด้วยว่าเฮ้ยมีของอะไรมาขาย
อ๋อ
ร้านเราเองร้านเครือข่ายเราเอง
น้องชายเลือกเครือข่าย
ร้านน้องชายแล้วแล้วพนักงานพี่รู้ไปว่าว่าเป็นร้านน้องชาย
ก็รู้นะ
ก็คือว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยก็นำไปขายที่สาขาสองถูกไหมตอนเนี้
ใช่
อืม
พอเราถามไปเขาเขาก็เฮ้ยมันอืม
ยทาง ทางเราก็รู้แล้ว แต่เราก็ยังยังให้เขามาขายเรื่อยๆให้เขาก่อเหตุไปเรื่อยๆถูกไหม
คือพอเริ่มรู้ก็ ไม่นานละแต่เราก็เริ่มระมัดระวังแล้วช่วง
อืม แล้วแล้วแล้วพี่จับได้ตั้งแต่ตอนไหน หรือว่าดูพฤติกรรมมานานพอสม
พฤติกรรมแล้วพอไปเช็คกับทางนู้นเขาก็ก็มีก็เลยเริ่มมาไล่กล้องดู
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ